โอเค คราวนี้เราลองไปดูหน้า room กันนะคะ ยกตัวอย่าง เราดู actual ก่อนเนาะของ room นะคะ เราบอกว่าตรงนี้เป็นช่วง current month นะ เราใช้ A C เห็นไหมคะ D B นั่นคือ database name หรือว่าชื่อโรงแรมนะคะ ซึ่งชื่อโรงแรมมาจากไหนเนี่ย ตรงนี้เป็นความสามารถของ Excel นะคะ เราก็ลิงก์กลับมาที่หน้าแรก introduction เลยว่าโรงแรมของเราชื่ออะไรอยู่ที่ตรงนี้ D B เห็นไหมคะอันนี้วันนี้ฉันใช้ sales demo database นะ เป็นชื่อโรงแรมแทนนะคะ สมมุติว่าโรงแรมชื่อ sales demo ละกันนะ ต่อมาก็คือ parameter ถัดมานะคะ ก็คือ array ของ department นะคะ เราบอกว่าเริ่มต้นด้วย U แปด จนถึง Y แปด U แปด จนถึง Y แปด เป็นอะไรไปดูกันค่ะ U แปด จนถึง Y แปด นะคะ ก็จะเป็น department code นะคะ เพราะนั้นหมายความว่าถ้าบรรทัดนี้ room revenue เนี่ย เราจะใส่ department code เป็น room revenue แล้วก็มี department code เราใส่ที่นี่เลย ยกตัวอย่างนะคะ สมมุตินะคะ เราจะกรุ๊ปกี่ department เข้าหากันก็ใส่นะคะ โดยปกติเนี่ย ตัวชีตเนี่ย support เขาจะเตรียมให้ก่อน ทีม support เวลาเริ่มระบบเขาจะเตรียมให้ก่อน ถ้าคุณลูกค้ามีมากกว่า ห้า department นะ ก็ insert department เพิ่มได้ ก็ไล่ไปใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วตัว formula เนี่ยมันจะขยายเองอัตโนมัติตามความสามารถของ Excel นะคะ กลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูก่อนนิดนึง เป็นสีเหลืองไว้เนาะ เราดูที่เซลล์นี้นะคะตะกี้เราพูดถึง array department code ก็คือ U แปด กับ Y แปด พอช่วงถัดมาก็คือ array C O A ก็คือ chart of account นะคะ ตั้งแต่ A A แปดแปด ถึง A T แปด เราไปดูกันค่ะ A A แปดแปด ก็คืออยู่ตรงนี้ ก็คือช่วงนี้นะคะ เพราะนั้นตรงช่วงนี้ก็คือการใส่ผังบัญชีนะคะ การใส่ผังบัญชีนะคะ เพราะนั้นในไลน์นี้ของ room revenue ถ้าเรามีบัญชีเริ่มต้นบัญชีสิ้นสุด เราก็ใส่ from to นะคะ แต่ถ้าเรามีตัวเดียวก็ใส่แค่ตัวเดียวนะคะที่ from นะคะ ถ้ามีช่วงช่วงเลขที่บัญชีอื่นๆก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปได้ ช่วงถัดมาก็คือ y เอ่อเอ่อ Y R ก็คือ year นะคะ Y R year year มาจากไหน กลับไปดูที่หน้า intro ค่ะ Y R จะอยู่ตรงนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ตัวชีตข้อมูลก็จะไปดึงปี สองพันยี่สิบสาม มาเหมือนกัน Trial Balance เราก็ต้อง export สองพันยี่สิบสาม นะคะ มันจะได้ล่าสุดเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วย พี อาร์ ดี ตัวสุดท้าย พี อาร์ ดี ก็คือเดือนหรือว่า period period ก็คืออะไรอยู่ตรงนี้ค่ะ period ก็คือเดือนหกนะคะ พี อาร์ ดี จะอยู่ตรงนี้ โอเคไหมคะ นั่นคือ standard formula นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นความสามารถของ Excel ยกตัวอย่างเช่นการ sum หรือว่าการทำเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้มาจากไหนเป็น ratio มาจาก total revenue อย่างนี้เป็นต้นก็ใช้ฟังก์ชันของ Excel เป็นมาตรฐานนะคะ มาลองดูอีกตัวหนึ่งนะคะ last year ค่ะ เห็นไหมคะ ว่า last year เราใช้ วาย อาร์ ลบหนึ่งนะนะคะ เพราะนั้นหมายความว่าเราดูข้อมูล last year บนหน้า intro เนี่ยเป็น สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ลบหนึ่งก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด หมายความว่าเราเอาข้อมูลปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปรียบเทียบนะคะ Budget ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับ เอ ซี เลย เหมือนกับช่อง actual เพียงแต่เปลี่ยนชื่อ formula จาก เอ ซี มาเป็น บี ซี เท่านั้นเองนะคะ เราก็จะดึงข้อมูลของ Budget ออกมาบนหน้างบการเงินนะคะ มาดูทางฝั่ง year to date บ้าง แบบเดียวกันเลยค่ะ เราเขียน formula เหมือนกัน แค่เปลี่ยนชื่อ formula เฉยๆว่า เอ ซี เป็น เอ ซี ซี ตาม reference sheet ข้างหลังนะคะ ตัว formula sheet ที่เราอธิบายไว้ตรงนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยชื่อโรงแรม ช่วง department ช่วงผังบัญชีที่เราเลือก แล้วก็ปี แล้วก็เดือน เราก็จะได้ตัวเลขบนหน้างบการเงิน year to date แล้วนะคะ last year เหมือนกันค่ะ เราใช้ y ลบหนึ่งนะคะ สถิติก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ formula เดียวกัน เพราะว่าในระบบเราผังบัญชีเป็นประเภทสถิติก็จะเก็บข้อมูลของสถิติไว้นะคะ เหมือนกันกับการเก็บ transaction บน เจ วี พื้นฐาน แต่ว่าบนผังบัญชีประเภทสถิติเท่านั้นเองก็คือดึงผังบัญชีสถิติมาแสดง โดยใช้ formula เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ พี แอล Sum นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้การ reference ก็คือทำ department sheet ให้จบก่อนนะคะ แล้วก็มาสร้างตัว summary ที่ เอ่อ sheet อีกชีตหนึ่งที่เป็นตัว summary แล้วก็ไปดึง reference cell มาใช้นะคะ ไม่ได้มีการเขียน formula บน summary นะคะ แต่ถามว่าจะเขียนได้ไหม ก็เขียนได้นะคะ โดยใช้ formula เหมือนกันกับตัว department นะคะ แล้วก็สร้างผังบัญชีเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปข้างหลังตามนี้เลยนะคะ ช่วงผังบัญชีเนี่ยของ Carmen เวอร์ชันสามเนี่ยได้สูงสุดถึงช่วง สิบ ช่วงบัญชีนะคะ